แกงหน่อไม้ส้มมื้อนี้แกงหน่อไม้ส้มใส่ไก่ แกงหน่อไม้ส้มใส่ไก่พี่น้องมื้อนี้ แกงหน่อไม้ส้ม ใส่ไก่ แบบบ้านเฮาพี่น้อง ใส่ไก่น้อยๆบ่ต้อง
ฮ้อนยากเมื่อคืนเฮ็ดเตา
เติมผงชูรสลงไปใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลาย แห้งแซ่บ โอ้กำลังฟดพี่น้อง แกงหน่อไม้ส้ม กำลังฟดเลยแล้วก็เติมผักเติมนั่งลงไป ใส่ผัก ตู ผักคุณตูลง ผักหอม ผักหอมผักคุณตูลง อืม อืม คนเข้ากันจักน้อยบัดคนเข้ากันจักน้อย โอ้เป็นตาแซ่บพี่น้องบาด แกงหน่อไม้ส้มใส่ไก่ แกงแบบบานๆเฮาพี่น้องมาพี่น้องบาด กินข้าวนำกันแซ่บๆ ตักลงแล้วพี่น้องบัดนี้ เอ้ยส้ม สวัสดีครับพี่น้อง แกงหน่อไม้ส้มครับเลย แกงหน่อไม้ส้มใส่ไก่ เดี๋ยวพี่น้องเอ้ย จัดกับมะขามขวด โอ้ เดี๋ยวประเดี๋ยว สุกแล้วสิลูกชิ้นสุก ไก่ทำเนื้อ ไก่ปากเฮาสิ ไก่ปากเฮาลงไปดีเด้อ หาดูหากิน หน่อไม้ส้มอัดขวดมาจากบ้าน มาจากบ้านบ่ปีใหม่ สมัยโบราณก็เจ้าใส่เย่ใส่ไห แต่มันขวดน้อย เดี๋ยวนี้ทำสมัยเป็นใส่ขวดได้ง่ายดี จากกินน้ำใส่เทได้ได้ยินต้องไปเปิดฝาให้มันขวดแต่ว่าเจ็บไปโรดที่ให้มันขวดน้อย ให้น้อยๆเห็นบ่เคยเห็นบ่ มันไม่ประแดก ก็ อืมขวด กินได้หอดนี่น้ำ น้าคนนี้เห็นแล้วน้ำดับไทยดำน้ำสมัยนี้ มีเวลาหานั้น ยกมันไม่สด สู้ แกงต้มจะเป็นมั้ย อันนี้ใส่ขวด ยี่สิบสามสิบห้าสิบขาย อ่าดีจะเก็บเทเลยพอได้จะตกนะ อ่ะ รักเนี่ย
เอาลูกโดดเก็บไว้ใส่ลูกโดดมัน ถ้าเห็นถูก
ก็แซ่บอยู่พี่น้อง แกงหน่อไม้ส้มใส่ไก่แบบบ้านๆเนาะเราส่งมาจากบ้านพุ่นล่ะครับ แกงใส่ไก่กินได้ห้องเลยครับ ทางหนองเซาในกรุงเทพไทยได้ละ ก็นี่ก็ฝากไว้สักนิดก็ครับพบกันใหม่คลิปหน้าโชคดีได้ความสุขครับ สวัสดีครับ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจได้เด้อครับพี่น้อง แซ่บคือเก่าพี่น้อง